อัสสลามุอะลัยกุมครับสองโมงวันที่สิบเอ็ดนะครับ นี่ บังโตจะปล่อย ไม้ออกวันนี้เงียบๆเหงาๆเนาะ นี่ เนี่ยไม้สองปี๊บเนี่ยที่ไซส์พันเนี่ยบังโตจะปล่อยออกต้นละห้าร้อย เนี่ย ต้นหนึ่งต้นสองโอ้ยต้องฝั่งนี้ดิเออเออเออเนี่ยต้นหนึ่งเนี่ย ต้นหนึ่งต้นสองต้นสามเนี่ย เนี่ยต้นละห้าร้อย สามต้นเนี่ยพันห้า ค่าส่งก็ขอต้นละร้อยนะ เอาค่าส่งมาสองร้อยก็ได้มาเนี่ย ได้ป่าวะ เนี่ย โอ้ค่าส่งค่าส่งต้องสามร้อยค่าส่งต้องต้นละร้อยเพราะว่าต้นมันสูงถ้าส่งต้นเดียวมันร้อยร้อยยี่ห้าร้อยสามห้าเนาะ นะครับนี่ เนี่ยต้นหนึ่งต้นสองต้นสามเนี่ยเนี่ยเอาเซตเนี้ยเซตเนี้ยหนึ่งสองสามเนี่ยเอาพันห้า ค่าส่งก็ ค่าส่งก็สามร้อยเนาะขอต้นละร้อยนี่นี่ติดฝักสองฝักด้วยนะ เนี่ย นะครับเอาต้นละห้าร้อยที่เคยขายพันหนึ่งอ่ะไม้ไซส์พันเนี่ย แล้วก็ต้นสี่ ต้นสี่ต้นห้าอันนี้ลูกไม้ต้นหกนี่อันนี้ Snow Pink Snow Pink ดอกสวย นะครับบังโตไม่รอดอกรอบใหม่แล้วบังโตขายปล่อยออกไปเลยพี่ๆเพื่อนๆไปรอดอกรอบใหม่แล้วกัน คืออากาศมันสวิงน้ำค้างมันลงเยอะนะครับอากาศมันเย็นลงเร็วเกินอ่ะ ต้นไม้มันปรับตัวไม่ทัน นะครับแต่ก็ยังดีนะของบังโตไม่เป็นเยอะบางที่นี่โกรนหมดทั้งต้นเลย นะครับโกนเหลือแต่กิ่งของบังโตยังมีใบบ้างนะ อ่ะมาสี่เอ้ยหก ห้า สี่เนี่ยสามต้นเนี้ย สามต้นนี้ก็ขอพันห้า นะครับค่าส่งก็เอามา เท่าไหร่อ่ะเอามาสามร้อยเนาะ แล้วก็อะไรเนี่ย นี่ แล้วก็เจ็ดแปดเก้าเนี่ยเนี่ยสามต้นนี้ก็เอามาพันห้านะเอาต้นละห้าร้อยแต่ขอสั่งทีละสามต้น บางโตจะได้ส่งไปทีเดียวไง แล้วก็ แล้วก็มันจะได้ไม่เข้าเนื้อเยอะอืมถ้าหากส่งต้นเดียวมันโตขาดทุนเยอะ ก็ขายขายขาดทุนนะนะครับขายขาดทุนก็ใครจะให้ทิปบางโตก็ให้มาแล้วกันเนี่ย ต้นละห้าร้อย สามต้นอ่ะสั่งทีละสามต้นแล้วกันนะครับสั่งทีละสามต้นค่าส่งก็เอามาต้นละร้อย เนี่ยที่ลงเนี่ยเจ็ดแปดเก้านี่ก็พันห้านี่สิบ สิบเอ็ดสิบสองนี่ก็เอาพันห้าค่าส่งก็ เอามา สามร้อยแล้วกันนะครับเนี่ย น้ำค้างมันเยอะแล้วน้ำค้างมันเข้าไปทำตามตามซอกกลีบดอก ดอกก็เสียเยอะ โอ้น้ำค้างตกแบบสามสี่ทุ่มน้ำค้างก็ลงแล้วอะตรงร้านบางโตอะ เปียกพอเที่ยงคืนเนี่ยพื้นเปียกหมดเลยน้ำค้างลงเยอะมากแล้วอากาศเย็นลงแบบโอ้โหน่ากลัว คือเนี่ยตอนเนี้ยคืออากาศประมาณสามสิบสามสิบห้าสามสิบหกคือร้อน พอช่วงแสงอาทิตย์ตกไปเนี่ยสักทุ่มสองทุ่มเย็นแล้วอ่ะเย็นเจี๊ยบเลยนะพอถึงเช้ามืดนี่เย็นเจี๊ยบแบบเจี๊ยบแบบเราออกมาเดินแบบเราจะหนาวสั่นเลยอ่ะ พอที่บังโตลงคลิปตอนประมาณเจ็ดโมงแปดโมงอ่ะคือบังโตจะเดินตากแดดไม่ไหวมันเย็นมาก นะครับเย็นมากแล้วน้ำค้างแฉะมากเห็นตอนเช้าแล้วก็จะเห็นเนาะ เนี่ยก็เอาแค่ต้นละพันห้า ค่าส่งก็เอามา สามต้นสามร้อยสั่งทีละสามต้นสั่งสี่ต้นก็ได้ แต่อย่าต่ำกว่าสามต้นเพราะว่าบางตัวจะได้ไม่เข้าเนื้อเยอะ นะครับเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยโหอันนี้ไซส์พันห้าเนี่ยสิบสี่ ยี่สิบสองยี่สิบเนี่ยเนี่ย สิบเก้าเนี่ยดูไซส์พันห้าชัดๆเลยเนี่ยยี่สิบเอ็ดเนี่ย เนี่ย สามต้นเนี้ยเนี่ย นี่นี่สามต้นเนี้ยก็เอาพันห้าเนี่ย สามต้นนี้ก็เอาพันห้าเนี่ย เนี่ยสามต้นเนี้ย เนี่ยสามต้นนี้ก็เอาพันห้าค่าส่งก็เอามาสามร้อยแล้วกันสามต้นนี้นี่นี่ก็เอาพันห้า ค่าส่งก็เอามาสามร้อยแล้วกัน โอ้แล้วมันสวยมากดูดิเต็มเต็มกระถาง เต็มกระถางสองปี๊บอะแล้วโขดใหญ่มากเนี่ยดูดิ มันพยายามจะออกดอกนะมันมันแบบไม้มันกำลังให้ดอกมันพยายามเขาพยายามจะออกดอก พยายามจะออกดอกคือจะออกดอกให้ได้เนี่ยคือแบบดันดอกดันดอกดันดอก แต่ว่าน้ำค้างอ่ะมันเยอะมันเข้าไปในกลีบดอก เพราะน้ำค้างเนี่ยพอมันเข้าไปกลีบดอกพอตอนสายเนี่ยพอมันโดนแสงเนี่ยกลีบดอกมันจะเสียเลยเพราะมันเหมือนมันมันเป็นเชื้อรา นะครับเนี่ย แต่บางตัวไม่ได้ให้ปุ๋ยเคมีเนี่ยดูดิ มันพยายามจะดันดอกทุกต้นอ่ะดอกเต็มต้นหมดแหละดอกเต็มอ่ะเนี่ยดูดิ ดูดิดอกเต็มเนี่ยดอกเสียหมดน้ำค้างมันเยอะ เนี่ย ก็ถ้าเอาต้นเดียวอ่ะบางตัวก็ขอเจ็ดร้อยนะค่าส่งร้อยหนึ่งถ้าเอาต้นเดียวบางตัวก็ขอเจ็ดร้อย นะครับแต่ถ้าสามต้นอย่างเงี้ยเอาพันห้า เนี่ยสามต้นเนี่ยสิบสี่ยี่สิบสองยี่สิบเนี่ยเนี่ยสามต้นเนี้ยเอาพันห้า ค่าส่งก็เอามาสามร้อยเนี่ย อันนี้ต้นที่เท่าไหร่เนี่ย สิบเจ็ดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดเนี่ยสามต้นนี้เอาพันห้าค่าส่งก็ เอามาสามร้อยขอแค่นี้แหละมันมีแค่ช็อตนี้แหละแล้วอันนี้สองต้นนี้เอาพันห้า ต้นเดียวพันหนึ่งสองต้นนี้เอาพันห้าโอ้สวยนี่สองต้นนี้เอาพันห้า แล้วก็ อันไหนว่าอุ้ยเตะเลย เนี่ยอันนี้สวยมาก เนี่ย ดูดิ สวยใหญ่อลังการไม่ต้องกลัวหรอกไม้มันโตสวยจริง เนี่ยต้นเดียวขอสองพันอันนี้เนี่ยสองต้นเนี้ยเอาไปสามพัน เนี่ยต้นเดียวขอสองพันสองต้นเอาไปสามพัน อันนี้ก็สวย เนี่ยต้นเดียวไปสองพันหนุนม่วงมงคลม่วงมหามงคลสวยมากโขดใหญ่ต้นใหญ่เนี่ยสองต้นเนี้ยก็เอาไปสองพัน ไอ้สองต้นเนี้ยก็เอาไปสามพัน นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันอันเนี้ยอันเนี้ยบางโตยังไงบางโตก็ขายต้นเนี้ยบางโตขายอยู่สามพันใช่ไหมบางโตก็มาเอา อะไรวะไม่ใช่บางโตขายอยู่สองพันเออเนี่ย บางโตขายอยู่สองพันแล้วก็ต้นนั้นน่ะเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองต้นนั้นก็ใหญ่เนี่ยต้นนั้นก็ขอสองพัน นะครับเนี่ยสองต้นเนี้ยก็เอาแค่สามพันแต่ต้นเนี้ยคุ้มมาก ต้นเนี้ย อุ้ยไม้พวกนี้มันคุ้มบางโตขายอยู่แต่ก่อนขายอยู่ต้นละสี่พันห้าพันต้นมันใหญ่ก็ดูดิเต็มกระถางหกสิบนี่ต่อยักษ์โคตรใหญ่มากเนี่ย ดอกมาละ เนี่ย เนี่ยต้นนี้กับต้นเนี้ยเอาแค่สามพัน ใครจะเอาไป แล้วก็ตรงนู้นอีกต้นหนึ่ง เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยม่วงพาสเทลเนี่ย เนี่ยอันเนี้ยขอสองพัน ใครจะเอาไปคู่กับม่วงพาสเทลเนี่ยเอาสามพัน ต้นเนี้ยขอสองพันแต่ใครเอาม่วงพาสเทลไปด้วยเอาสามพันสองต้นเนี้ยเอาสามพันแต่เอาต้นนี้ต้นเดียวสองพัน เอาม่วงพาสเทลไปด้วยเนี่ยเอาสามพันแต่ม่วงพาสเทลอ่ะขายต้นเดียวก็คือขายขายสองพัน นะครับเนี่ยใครเอาสองต้นนี้ก็สามพันอันนี้ลุงนิดรับไปแล้วแล้วก็มีต้นนู้น ดูความใหญ่โตเดี๋ยวเนี่ยใหญ่จริงอันนี้รากเต็มเลยนะ ที่ที่ที่บางโตขุดมานี่ดูรากนี่นี่ดูรากนี่รากเต็มกระถางนะ คือบางโตยกขึ้นมาเลยเพราะมันขุดมา คือถ้าบางโตแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ปลูกเท่าเดิมอ่ะมันก็จะดูมันก็จะดูต้นเขาเรียกอะไรมันก็จะดูแบบดูธรรมดา บางโตก็ยกเลยยกรอเลยเดี๋ยวพอเครื่องปลูกมันซุดเนี่ยมันก็จะเผยให้เห็นเนี่ยรากทั้งนั้นเลยเนี่ยดูดิ เนี่ยรากเต็ม โขดลึกมากเนี่ย ตัวก็ขอสองพันเนี่ย ขอสองพันเนี่ยดอกดอกคู่กับตัวนู้นน่ะนั่นน่ะไอ้ต้นนั้นน่ะ นั่นน่ะ ต้นต้นที่ต้นนู้นน่ะนั่นน่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย ที่ทิ้งใบเยอะๆอ่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเนี่ยคู่กัน เนี่ย เนี่ยขอสองพัน นะครับพวกนี้สั่งสองต้นสามพันขายถูกๆแล้วไงเป็นไม้เพาะเม็ดเนี่ยต้นนี้ไม้เพาะเม็ด ต้นนี้ขอสามพัน นะครับเนี่ยบางตัวก็ขายประมาณนี้แหละลงคลิปสั้นไป นะครับฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook กี่นาทีแล้วเนี่ย TikTok Instagram ให้บางตัวด้วยสั่งต้นไม้ก็ข้างล่าง ไลน์ อด ไลน์ at Little Garden นะครับฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามนี่ต้นนี้พันห้า ต้นนี้พันห้า ต้นนี้พันหนึ่ง เหลืองเออเหลืองระฆังทองเนี่ย เนี่ย ใครเอาสองต้นเนี้ยเอาพันห้า ใจใจปะล่ะเนี่ยจัดโปรเนี่ยใครเอาสองต้นนี้เอาพันห้า แล้วก็ต้นนี้หกร้อย ต่อญี่ปุ่นแล้วก็ไอ้ไม้บ้าพลังนี่หกร้อยเนี่ยโขดเบลิ่มเลย หกร้อย ใครเอาสองต้นเนี้ยก็ส่งให้ฟรี พวกนี้ใหญ่มาก นะครับ สี่ต้นพัน ค่าส่งร้อยห้าสิบ สิบต้น สิบต้นสองพันห้า นะครับสิบต้นนี้ขอสองพันห้าค่าส่งก็ขอสามร้อยนะครับเนี่ย ใหญ่มากนู้นก็สี่ต้นพัน พวกนี้โขดใหญ่ดอกดีนะครับที่ดอกมันไม่ค่อยมาเพราะว่ามัน ลาน้ำค้างมันลงน้ำค้างมันเยอะ นะครับดอกมันเสียเยอะเนี่ย สี่ต้นนี้ก็ขอสองพัน ต้นเดียวเจ็ดร้อยเนี่ย สี่ต้นนี้ขอสองพัน ค่าส่งก็ขอสามร้อยเนี่ยสี่ต้นเนี้ย ค่าส่งขอสองร้อยเออสี่ต้นเนี้ย เป็นไม้แนวบอนไซแล้วก็สามต้นนี้ขอพันห้า ค่าส่งก็เอามา สองร้อยนะครับเนี่ย แล้วก็สองต้นนี้ก็ขอแค่พันห้า ค่าส่งก็ ขอสองร้อยนี่ แล้วมีตรงนี้เนี่ยสี่ต้นนั้นต้นใหญ่มากนะครับเนี่ยต้นละพันห้าน่ะสี่ต้นนั้นขอสามพัน ค่าส่งก็สี่ร้อยนู่นต้นละพันห้าสองต้นนั้นเอาสองพัน นะครับแล้วก็สี่ต้นนี้เนี่ยสามต้นนั้นพันห้าไอ้สามต้นต้นละพันห้าสามต้นนั้น ใครรับทั้งสามต้นนั้นเนี่ยบางโตแถมต้นนี้ให้ต้นหนึ่งที่เป็นตอยักษ์ดอกสูงดอกสวยเนี่ยดูคลิปเมื่อเช้าแล้วกัน นะครับใครชอบอะไรก็ทักทายมาแล้วก็มีตรงนู้นที่เป็นเหลืองราชันน่ะ เหลืองราชันต้นนั้นน่ะพันห้าแล้วก็มีตัวดอกแดงที่เป็นลูกไม้นั่นน่ะที่ดอกแปลกๆนั่นน่ะใครจะเอาสองต้นนั้นน่ะ น่ะใครจะเอาสองต้นนั้นน่ะ บางตัวก็ขอสองพันนะครับสวย ไม้มันใหญ่ไม้มันได้ความใหญ่รอให้อากาศมันถ้าอากาศมันร้อนอย่างเงี้ยร้อนแรงอย่างเงี้ยโอเคเลยแต่ถ้าอากาศมันแบบตอนคืนน้ำค้างเยอะอย่างเงี้ย พวกดอกซ้อนอาจจะมีปัญหาดอกเสียแต่ถ้าพวกดอกชั้นเดียวเห็นไหมดอกชั้นเดียวไม่ค่อยเป็นไรหรอก พวกดอกซ้อนดอกจะเสียเยอะนี่สวย ต้นเนี้ยสวยมากสวยสุด นะครับโอ้สิบกว่านาทีแล้วมึงโตพอแล้วเนี่ยเนี่ยขอสองพันอันเนี้ยขอพันห้าอันเนี้ยขอพันหนึ่ง ใครจะเอาลายต้นก็ให้มึงโตมาแล้วกัน แต่ใครจะเอาสามต้นเนี้ย สองพันกับพันห้ามึงโตเอาตังค์แค่สองต้นนี้ต้นนี้มึงโตแถม เหมือนต้นเนี้ยเนี่ยต้นละพันห้า เนี่ย ใครจะเอาสองต้นเนี้ยบางตัวเอาสองพันขอแค่นี้แหละค่าส่งก็เอามาสองร้อย เพชรหน้าวังก็เอาห้าพัน แล้วก็นู่นเพชรบ้านนาก็เอาเจ็ดพัน นะครับนี่ ก็สวยๆเยอะนะครับชอบอะไรก็ทักทายมาแล้วกันนะครับ สวยมากเนี่ยขอพันเนี่ย สองต้นเนี้ยขอสองพันเอ้ยขอสามพัน สองต้นเนี้ยก็ขอสามพันสองต้นเนี้ยอันนี้ใหญ่มาก เนี่ยก็ขอสามพันต้นเดียวสองพัน ใหญ่จริงนี่เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองเหลือสุดท้ายแล้ว ต้นสุดท้ายแล้วเนี่ย ดอกเพิ่งจะเริ่มมาเนี่ย โขดโคตรใหญ่นี่กระถางสี่ปี๊บแล้วเนี่ย โขดโคตรใหญ่อะเนี่ย เนี่ย ต้นนี้ขอสองพันไปคู่กับตอยักษ์ที่มันเป็นเนี่ย เนี่ยขอสามพัน ใครจะเอาไป นะครับชอบอะไรก็ทักทายมาแล้วกันสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับ รักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์และก็จริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับ ความกตัญญูรู้คุณคนจะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองนะครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ทำกิจการงานใดก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ก็อย่าหลงลืมบุญคุณคนนะครับอย่าเนรคุณกับผู้ที่มีบุญคุณต่อเรา ตัวเรารู้ดีว่าใครที่มีบุญคุณต่อเราใครที่คอยช่วยเหลือเราให้เราในวันที่เรายากลำบากนะครับ ผ่านพ้นอุปสรรคขวากหนามแล้วก็อย่าลืมตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับอันนี้สวยจริงนะ สวยเวอร์วังนะครับ เนี่ยมันใหญ่หูใหญ่โต สองพันเอง ดูดิ นะครับใหญ่จริงนะครับวัสสลามครับ